สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้ก็ยังคงมาต่อกันในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ปัจจัยจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ ปัจจัยต่อไปก็คือ อากาศนั่นเองนะคะ จากในภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นภาพกลางวันและกลางคืนนะคะ สังเกตจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ มาดูกันว่าในตอนกลางวัน พืชใช้อากาศทำอะไร และในตอนกลางคืน พืชใช้อากาศทำอะไรค่ะ ในตอนกลางวันนะคะ ช่วงที่มีแสง พืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือการสร้างอาหารของพืชนะคะ และก็จะใช้และจะหายใจเอาแก๊สออกซิเจนออกมานะคะ ในเมื่อตอนกลางวันพืชจะสร้างอาหารโดยใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้มาจากการหายใจของมนุษย์และสัตว์ พืชก็จะคายแก๊สออกซิเจนออกมาให้กับมนุษย์และสัตว์นะคะ แต่พอเวลากลางคืนนะคะ ในช่วงกลางคืนพืชจะใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนะคะ และก็จะคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาตามปกตินะคะ นี่ก็คือปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชก็คืออากาศนั่นเองนะคะ ในตอนกลางวันนะคะ นักเรียนจำไว้ว่าพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหาร และในตอนกลางคืนพืชจะใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนะคะ ต่อไปค่ะ ปัจจัยต่อไปหรือปัจจัยสุดท้ายก็คือธาตุอาหารนั่นเองนะคะ ซึ่งมีความจำเป็นต่อพืชนะคะ เพราะพืชจะต้องนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะคะ พืชต้องการธาตุอาหารชนิดต่างๆที่มีอยู่ในดินนะคะ โดยรากของพืชจะดูดซึมธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช เพื่อทำให้พืชมีการเจริญเติบโตและแข็งแรงนะคะ ธาตุอาหารที่ว่ามีธาตุอาหารอะไรบ้างค่ะ ธาตุอาหารหลักค่ะ และธาตุอาหารรองค่ะ มาดูธาตุอาหารหลักกันก่อนนะคะ พืชต้องการมากค่ะสำหรับธาตุอาหารหลัก แต่มีอยู่ในดินปริมาณที่น้อยนะคะ ก็อย่างเช่น ไนโตรเจนค่ะ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซึ่งตัวย่อของธาตุอาหารแต่ละชนิดก็จะมีอยู่ในภาพแล้วนะคะ ไนโตรเจนก็คือตัว N ฟอสฟอรัสก็คือตัว P และโพแทสเซียมคือตัว K ค่ะ ส่วนธาตุอาหารรองนะคะ พืชต้องการรองลงมาค่ะ ตามชื่อเลยนะคะ พืชต้องการรองลงมาจากธาตุอาหารหลัก แต่ มีอยู่ในดินในปริมาณที่มากนะคะ ต้องการรองแต่จะมีอยู่ในดินในปริมาณที่มาก ก็ได้แก่อะไรบ้าง แคลเซียมค่ะ แมกนีเซียม และก็กำมะถันนะคะ ตัวย่อของแคลเซียมก็คือ ซี เอ แมกนีเซียมก็คือ เอ็ม จี และกำมะถันก็คือตัว เอส นะคะ นอกจากธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองนะคะ ยังมีธาตุอาหารอื่นอีกนะคะ ที่จำเป็นสำหรับพืช และก็มีอยู่ในปุ๋ยชนิดต่างๆนะคะ เมื่อเราใส่ลงไปในดินนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินให้แก่พืชนะคะ ธาตุอาหารที่ว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ชนิดแรกนะคะ ก็คือปุ๋ยเคมีค่ะ ปุ๋ยเคมี คือปุ๋ยอะไร ก็คือปุ๋ยที่ได้มาจากการผลิตหรือว่าการสังเคราะห์ด้วยกระบวนการทางเคมีนะคะ สอง ปุ๋ยพืชสดค่ะ เป็นปุ๋ยที่ได้มาจากการไถกลบ พืชตระกูลถั่วนะคะนักเรียน ซึ่งช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีค่ะ พืชตระกูลถั่ว และสามนะคะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็คือปุ๋ยที่ได้มาจากมูลสัตว์นะคะ หรือว่าเศษซากพืชที่รองพื้นของคอกนะคะ อย่างเช่นฟางข้าวค่ะ เอาไปรองพื้นของคอกนะคะ แล้วก็สี่ ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักก็จะเป็นปุ๋ยที่ได้มาจากการนำอินทรียวัตถุนะคะ ก็คือผักต่างๆนะคะ เอามากองเอาไว้แล้วก็รดน้ำตั้งทิ้งไว้ให้สลายตัวไปเองนะคะ นี่ก็คือธาตุอาหารของพืชนะคะ ที่มีความจำเป็น เพราะว่าหากพืชขาดนะคะ พืชก็จะไม่เจริญเติบโตไม่แข็งแรงนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ หลังจากนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่ ห้าสิบหก และหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ เป็นปัจจัยที่ สาม และ สี่ ในเรื่องของอากาศและธาตุอาหารนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ทำกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเก้า ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ